องค์ประกอบสำคัญในการที่จะซื้อจะขายที่ดินสักแปลงหนึ่งนะคะ สิ่งนั้นก็คือทำเลค่ะวันนี้แอมมีเทคนิคในการที่จะช่วยให้คุณสามารถวัดระยะทางจากที่ดินไปยังสถานที่ที่คุณต้องการทราบ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สมมติว่าแอมอยากรู้ว่าที่ดินแปลงนี้ อยู่ห่างจาก Global House กี่กิโลเมตร landsmap dot dol dot go dot th นะคะ จากนั้นก็ให้เลือกจังหวัดค่ะ เลือกอำเภอค่ะ แล้วก็ใส่เลขที่โฉนดค่ะ แล้วก็คลิกค้นหาค่ะ เพื่อที่จะรู้ว่าที่ดิน ของเราอะค่ะ มันประมาณไหนเนาะ ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยเขาแบบ อยู่ชัดเกินไป เราก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์ ถอยหลัง ให้เขาไกลออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะมาเปรียบเทียบ อีก เว็บอันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมาที่ Google นะคะ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าที่แปลงนี้ห่างจาก Global House เท่าไหร่นะคะ ก็ให้มาที่ Google นะคะ พิมพ์ Global House มุกดาหารค่ะ แล้วมาที่ Map นะคะ จากนั้นค่ะ ให้มาตรง Layer ค่ะ ก็มาหา ที่ดินนะคะ ดูที่ตั้งต้นเปรียบเทียบเนาะ อย่าง รูปแปลงนี้ ตัวที่สุดของเขาจะอยู่แถวแถวบ้าน ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณแถวนี้ เมื่อเรารู้จุดแล้วนะคะว่าจุดตั้งต้นของที่ดินที่เราต้องการวัดนะอยู่ตรงไหน พอเรารู้แล้วว่าที่ของเรามันอยู่ตรงนี้เนาะ เราจะเอามุมนี้มาที่ Global House เนี่ยกี่กิโลเมตร ให้มาคลิกขวา มาที่วัดระยะทางค่ะ จากนั้นนะคะก็มาจิ้มจุด คือคลิกซ้ายอะนะคะ แล้วเราก็ สามารถที่จะยืดมา อย่างตรงนี้เราก็จะสามารถเห็นว่า อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง เมตร แบบนี้เป็นต้นค่ะ